ถึงขั้นต้องกลืนน้ำลาย
และนี่ก็คือมะม่วงขยี้เมนูฮอตฮิตประจำร้านลุงเจตยำมั่วไม่ว่าจะมะม่วงฝรั่งหรือผลไม้อื่นๆลุงเจตยำได้นัวแบบอูมามิในทุกถุงเฮ้ยมันเป็นยังไงลุงเจตเชิญชวนให้มาดูให้ประจักษ์แก่สายตาและนี่ก็คือวิชาขั้นสูงเบื้องหลังความลับความอร่อยความนัวที่ซ่อนมานานปรุงรสทุกกระปุกคือรสชาติที่ลุงเจตได้กำหนดมาไว้แล้วชอบหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดอะไรยังไงบอกลุงได้และอีกไฮไลท์เด็ดห้ามพลาดคือการเขย่าถุงคลุกเคล้าของลุงดูจากท่าทางและโมเมนตัมแล้ว
ลุง เบื้อง ผง ชอบ และ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าผงนัวของลุง
จะเข้าไปเคลือบในทุกอณูของผลไม้ได้อย่างแน่นอน <laughs> ดูรูปร่างหน้าตา first impression คือให้สามผ่านไปละ
มะม่วงเคลือบผงนัวฉ่ำเวอร์
ดูแล้วยังไงก็นัว
ยังไงก็ปัง
ที่สำคัญคือชอบความไม่ต้องเอาไปจิ้มให้เสียเวลาชีวิตนี่ลุงเคลือบมาให้แล้วจ้าแค่จิ้มกินอร่อยครบจบฟินตัวสั่นกันไปเลยใครอยากกินยำผลไม้แซ่บๆนัวๆก็มาลองที่ร้านลุงเจตยำมั่ว
นี่ จ้า
ร้านลุงอยู่ตรงข้ามสนามกีฬาราชภัฏร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมีใน Grab ด้วยนะ หรือใครอยากโทรสั่งกับลุงก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด อย่าลืมมาลองกันนะทุกคน